Till you fall and tell me one last time You're coming home ันนี้เขาทุกคนอันนี้เป็นเวลาบ่ายโมงก,ก,กว่าแล้วอันนี้จะออกไปกินข้าวข้างนอกนะครับกินเสร็จก็ว่าจะไปหาอะไรทาด้วยครับทรบ้านที่เมียบทั้งทรบ้านเดี๋ยวเรารอรถเจมมาก่อน ต้องเดินผ่านเนินนี้ขึ้นไปนะครับไม่รู้ว่าถึงตอนนี้จะยังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับร้านค้าหรือเขาอาจจะปิดไปหมดแล้วก็ได้ต้องเปิดแหละ อียังเปิดอยู่ยนึกว่าปิดไปแล้วเดี๋ยวนี้เราจะลองชิมข้าวซอยไก่ร้านนี้ด้วยนะครับปกติเรากินอีกร้านหนึ่งได้มาแล้วนะครับหน่าทานมากเลยเดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไป ทำการบ้านที่ห้องสมุดกันครับเราเลอกอ่านเป็นชั้น5้านะครับมันเงียบดี แต่เสียงของท้าเราไม่เงียบเลย Cause I think I... Contagious, never ages, always seems to make my day. Conversations in my head got me conflicted with what you said. I tend to second guess myself like too much, cause I think that I've been falling. ทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งเล่นที่ลานดาวกันนะครับลานดาวตอนเย็นๆบรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน กันที่ e 2นะครับคนเยอะมากมันเหมือนเป็นตึกของคณะแพทย์อะครับวันนี้กินข้าวหมูทอดนะครับยังไม่ได้ลองชิมเลยว่าอร่อยบ้ากินข้าวเสร็จแล้วนะครับต่อไปก่ปอนจะไปห้องสมุดนะครับ เราอรอกจากห้องสมุดแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินที่ดีหนึ่งถึงแล้วนะครับเ,เราจะกินอะไรดี เดี๋ยวไปซื้อข้าวนะครับได้ข้าวแล้วนะครับสั่งเป็นเครื่องในไก่ร้านนั้นเลยคร <mm> ับก็อร่อยนะครับถือว่าใช้ได้เลยเ <mm> ็ิ่งเห็นนะครับทุกคนว่าผัดกะเพราเครื่องในของเราเขาใส่ถั่วฝักยาวให้เราด้วย <mm> <mm> เป็นอะไรที่ไม่ใช่มากเลยครับ <mm> ดีนั้นที่เขาไม่ใส่แครอทให้ด้วย <mm> ก็เจแล้วก็จะกลับหอนะครับเราก็ต้องเดินย้อนกลับไปรอรถที่หน้าเอ็มสแควเหมือนเดิมน,นะครับเนินนรกได้ตำนานที่เรียกว่าเนินนรกก็เพราะว่าแบบทางมันชันมากครับซึ่ง เราลองมองกลับไปก็คือชันจริงๆอะครับถ้าเกิดว่าวันไหนมีเรียนที่ตึกสีนะครับเราก็จะวิ่งขึ้นมาเขาแบมันก็จะเหนื่อยมากเขาก็จะถึงก็คือหอบเป็นเลยทีเดียว I've got an itch I can't scratch. I'm missing a piece that completes a whole part of me. An open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly. Thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them when I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna way. I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I gotta. Obsessed with the rest, I got an to scratch. Rolling. In the past won't escape my pain. I just wanna be a better person. I deserve this. I just wanna break these chains. I was asking for greatness. True to myself, I never fake it. See no many ones that it so they get famous. and When I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but i on my downfall is toxic. Day one started the outlaws for profit. You know, all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off for me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. สวัสดีบ่ายวันศุกร์ครับทุกคนเื่อเช้านี้เรามีสอบแล้วก็พอสอบเสร็จเราก็ไปนอนเลย <c oughs> ลเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกก็เลยนอนเพลินไปหน่อยตื่นมาก็บ่ายโมงกว่าแล้ววันนี้มีมาส่งบทความกำแพงเมืองจีนที่เราเขียนไปวันนั้นนะครับ เราไปกินข้าวที่ตึก E2 ต่อเหมือนเดิมอันนี้อยากจะลองกินส้มตำที่นั่นดูว่าจะอร่อยหรือเปล่ามันฝนจะตกเลยนะครับ ไม่ได้กินนะครับร้านเขาปิดก่อนก็เลยได้เป็นข้าวซอยไก่มาแทนเดี๋ยวต้องลองชิมดูนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่าเนื้อไก่เขาแบบตุ่นเปื่อยมากเลยนะครับไม่ต้องใช้แบบช้อนแบบไอ้นี่เลยอ่ะใช้ได้เกียบหยิบออกออกเลยดูดินุ่มแ,แ,แล้วก็แบบเปื่อยดีมากเลยครับ <S 2> <S 2> <S 2> ร้านนี้ถือว่าอร่อยนะครับทุกคนใครที่มากินต้อง มาตามนะครับมีร้านเดียวแหละครับที่ E ีสอเดินมาก็เห็นเลยมาซื้อขนมก่อนเข้าห้องนะครับก่อนกลับห้องกินอะไรดี ได้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเดินไปรอรถเจมที่เอ็มสแล้วก็กลับห้องกันนะครับมันตกลิลินนะครับตอนนี้บรรยากาศน่านอนมาก إن <applause> เชเชตอนเย็นเราก็มาออกกําลังกายนะครับทุกคนอ่านหนังสือเสร็จแล้วไม่รู้จะทําอะไรอยู่ในห้องมันก็เบื่อก็เลยออกมาเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยงที่สนามกีฬาในมอนะครับคนก็เยอะพอสมควรแต่เราก็ใส่แมสตลอดเวลานะครับเพื่อป้องกันไม่งั้นอาจจะติดโควิดได้หรือติดแล้ว เก0หนึ่งห้าศูนย์เกหน่ง้อยู่ไหมคะสอบเสร็จแล้วเราก็เรียนต่อเลยนะครับไม่ได้พักเลยนี่เป็นบทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปขึ้นเล่มสองวันนี้เป็นวันมารับสมุดคัดจีนคืนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้โดนแก้เยอะสักกี่ตัวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้แก้กี่ตัวครั้งนี้เริ่มจากบทที่27 e 7นะครับโอ้สองตัว สามตัวสี่ตัวห้าตัวว้าวถือว่าครั้งนี้เราพัฒนาได้ดีนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วอะเราโดนคัดไปยี่สิบตัวครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าประทับใจนะครับทุกคน